เดี๋ยวให้มันมา
มาในลาวครับนึ่งเม ช่องเมนะครับมัดนี้ ตัวประมาณ หนึ่งกิโลนี่ นะครับ สองตรงนี้
ยกยก ยก ถ้ามันปวดก็จะโอย
ช่องตัวเลย มาโคเลย
ยกไปเลย ยกกำโอกฮะ ลัดคิ้วไปเลยลัดคิ้วไปเลยลัดคิ้วไปเลยจับ ลัดคิ้วไปเลย
มาช่องตัวแล้ว แสดงว่ามึกเด่น ตัวของเราครับ ตัวนี้ยกกรัมได้ก็เลย ตัวแก่ครึ่งโลไอ้นู่เจ็ดกรัมแปดกรัมปะนู่ตัวนี้ก็เลย
เออ
ตัวนี้เยอะกับนี้ว่าเพื่อนเลยตัวนี้
โอ้นี่นี่นี่เลย
นี่ว่าไปเลยครับ อืม ส่งโลได้ไหม
สองลูกสามลูกประมาณนู้นเลย
ประมาณ สองสามโลกับตัวนี้ อืม <laughs> โอ้โห
เลย
มาลาวครับ โคกเทแล้ว ตัวนี้ก็เป็นแคโลแล้วครับ
เป็นลูก วันนี้ก็เป็นลูก
เป็นโลเลยครับตัวนี้ อืม นี่ก็โอ้โห <laughs> ผมก็เทเลยครับ